Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับกิจกรรมล่าสุดของทาง Deva Natural นะครับกับกิจกรรมแจก code game จำนวน 7 รางวัลนะครับสำหรับเกม Metal Gear Solid V The Phantom Pain นะครับผมสำหรับกิจกรรมง่ายๆให้เพื่อนๆทุกท่านได้ร่วมสนุกกันได้นะครับผมกับการร่วมตอบคำถามนะครับที่มีเนื้อหาดีมีประโยชน์นะครับผมสำหรับ 7 รางวัลนะครับแบ่งเป็น 2 รางวัลแรกนะครับสำหรับผู้ที่ตอบได้ดีนะครับผมแล้วก็มีเนื้อหาดี แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในกลุ่มสมาคมคอมไทยระดับโลกนะครับผมส่วนอีก 5 รางวัลครับเราจะมีการจับฉลากนะครับผมสำหรับผู้ร่วมสนุกทั้งหมดนะครับผมสำหรับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับที่ตอบได้เนื้อหาดีนะครับทางทีมงานของเรานะครับรวมถึงทางทีมผู้บริหารนะครับก็ได้มีการตรวจสอบและก็มีการพิจารณาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีทั้งสองท่านเป็นใครครับคุณโจครับ
คนแรกนะครับคือคุณอริสาวงสุวรรณนะครับผม
ครับผม
ส่วนคนที่สองนะครับคือคนคชานนท์บุญรักษาครับ
ครับผมนอกจากนี้นะครับทาง Deva Natural นะก็จะมีรางวัล เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเป็นรางวัลชมเชยครับเป็นรางวัลพิเศษให้กับเพื่อนๆอีก 3 ท่านนะครับที่ตอบได้เนื้อหาดีนะครับผมแล้วก็ตอบได้เป็นประโยชน์นะครับผมก็จะได้รับรางวัลในส่วนของบล็อก SSD จากทาง Patriot นะครับรับไปเลย 3 รางวัลครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีมีใครบ้างครับ
สำหรับบล็อก SSD นะครับคน สามท่านมีท่านแรกคือนภัส สอนเสริมนะครับ และคนที่สองคือDark Zone Club Dimension ครับ และคนที่สามคือ เกรียง สุวกฤษครับผม
โอเคครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมในส่วนต่อไปฮะเราจะไปทำการจับ รางวัลนะครับหา 5 ท่านผู้โชคดีในการรับโค้ด Metal Gear Solid V The Phantom Pain ครับมาจับกันเลยครับ รางวัลที่ 1 ครับจับเลยครับ รางวัลที่ 2 ครับ โอเครางวัลที่ 3 ครับ รางวัลที่ 4 ครับผม โอเคและรางวัลสุดท้ายครับ ผู้โชคดีท่านสุดท้ายของเราจะเป็นใคร
โอเค
และนี่ก็คือรายชื่อของ 5 ท่านผู้โชคดีนะครับที่ได้รับ code game Metal Gear Solid V The Phantom Pain นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับผม
ครับ
สำหรับกิจกรรมดีๆในครั้งต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตาม Facebook FanPage ของเราเอาไว้ให้ดีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่พลาดกิจกรรมในครั้งนี้ก็สามารถติดตามได้ในกิจกรรมครั้งต่อไปครับเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเรื่อยๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมในครั้งต่อไปของ Deva Natural สวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก